สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำไก่ผัดขี้เมากินกันครับ สูตรนี้ง่ายๆ หอมอร่อยเผ็ดร้อน เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกใช้สะโพกไก่ครับ 250 กรัม หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ พยายามหั่นให้ติดหนังนะครับ เวลาที่เราไปผัดเนี่ยจะได้หอมฉ่ำนุ่มอร่อยครับ แบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับมาทำเครื่องผัดใช้พริกจินดา 7 เม็ดครับ เป็นพริกจินดาสด กระเทียม กลีบเล็ก 2 ช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากันครับ พอโขลกเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เครื่องผัดนะครับ ตักพักเอาไว้ก่อนเลยครับตรงนี้ นี่นะครับ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำล้างครกเอาไว้สำหรับใส่เมนูผัดของเราครับ ใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับ แล้วก็ล้างพริก กระเทียมที่ติดอยู่ในครกออกมาให้หมดครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราเริ่มผัดกันเลยครับ ตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปรอจนร้อนนะครับ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้ลงไปได้เลยครับ จากนั้นผัดให้เหลืองหอมครับ พอผัดมันจนเหลืองหอมดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เราก็จะใส่เนื้อไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ลงไปได้เลยครับ จากนั้นผัดจนไก่เริ่มสุกครับผม ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลย เร่งไฟแรงๆนะครับ ขั้นตอนนี้ เราจะเริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ ผงปรุงรสไก่ครับ น้ำตาลทราย ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว น้ำปลาครับ น้ำมันหอยครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ เมนูนี้ต้องใช้ไฟแรงๆครับ จะได้มีกลิ่นหอมครับ พอผัดมาจนมั่นใจว่าไก่สุกดีแล้วนะครับ ก็จะใส่แครอทหั่นชิ้น ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อน ใบมะกรูดฉีกครับ แล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลย พริกไทยอ่อน เร่งไฟแรงจัดเลยครับ จากนั้นผัดให้ผักทุกอย่างสุกดีครับ พอเราผัดมาจนผักทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยตามต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกเหลืองรวมถึงใบกะเพราครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงเลยนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมครับ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบนะครับ พริกเหลืองครับ แล้วก็ใบกะเพราครับ ใบกะเพราผมใส่ดอกลงไปด้วย เพราะว่ามันจะค่อนข้างทำให้เมนูมีความฉุนหอมมากๆนะครับ จากนั้นก็ผัดจนทุกอย่างสุกสลดดีครับผม พอสุกสลดดีเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่ผัดขี้เมานะครับร้อนๆเผ็ดร้อนแบบนี้ทำง่ายมากๆ จะเป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ดีนะครับ ใครชอบเผ็ดใส่พริกเพิ่มได้เลย อัตราส่วนมีในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ